สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดกินเต็มทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับมาดามหมวยคอนเฟิร์มอีกแล้วนะคะสำหรับ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมวยมี สาม ตัวน่าเชียร์มาฝากเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม สาม ตัวน่าเชียร์นะคะ หมวยขออนุญาตฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับคลิปดีๆจากมาดามหมวยค่ะ เอาค่ะสำหรับ สาม คู่น่าเชียร์ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรายังหนีทีมชาติไปไหนไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คู่แรกที่หมวยยกมานะคะ เป็นทางฝั่งโซนเอเชียค่ะ เป็นฟุตบอลรอบคัดเลือกโซนเอเชียระหว่างคู่ญี่ปุ่นนะคะ จะเปิดบ้านพบกับออสเตรเลีย ซึ่งจะเตะกันในเย็นวันนี้ค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ สำหรับญี่ปุ่นกับออสเตรเลียนะคะ เจอกันมาแล้วทั้งหมด สิบสาม ครั้งค่ะ เป็นทางญี่ปุ่นเอาชนะไปได้ถึง เจ็ด ครั้งค่ะ เสมอกันไป สี่ ครั้ง แล้วก็เป็นทางออสเตรเลียเอาชนะไปได้ สอง ครั้งค่ะ ใน ห้า นัดล่าสุดค่ะ ญี่ปุ่นเอาชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง แล้วก็เป็นออสเตรเลียเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเป็นในบ้านของออสเตรเลียเองนะคะสำหรับ ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะคะ ในทุกรายการเนี่ยห้านัดล่าสุดของญี่ปุ่นนะคะ ชนะมารวด ห้า นัดยังไม่แพ้ใครเลยค่ะ ส่วนทางออสเตรเลียเองนะคะ ชนะมา สาม แพ้ไป หนึ่ง เสมอไป หนึ่ง จากกระแสวันนี้ค่ะ บังคับให้เจ้าบ้านอย่างญี่ปุ่นนะคะ ต้องชนะ สอง ลูกเป็นอย่างน้อยนะคะ สำหรับสถิติในการเจอกันนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ เอาชนะมาได้มากกว่า แล้วก็ออสเตรเลียเองนะคะ ยังไม่ชนะญี่ปุ่นเลยนะคะ ใน สาม นัดล่าสุดแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ไม่แพ้ให้กับออสเตรเลียเลยในบ้านตัวเองใน ห้า นัดล่าสุด ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับญี่ปุ่นนะคะ ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงยิ่งเป็นในรอบของอ่าคัดบอลโลกนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ เจอกับจีนค่ะ เปิดบ้านจบสกอร์ไปที่ เจ็ดศูนย์ ค่ะ ออกไปเยือนบาเรนนะคะ จบไปที่ ห้าศูนย์ ค่ะ ออกไปเยือนซาอุนะคะ จบไปที่ สองศูนย์ ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ กลับมาบ้านญี่ปุ่นนะคะ ออสเตรเลียนะคะ เปิดบ้าน เพิ่งชนะจีนมา สองหนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้ สอง ลูกสำหรับญี่ปุ่นน่าจะไม่ใช่ปัญหาค่ะ ณ ตอนนี้เอเชียนะคะ ต้องยกให้ญี่ปุ่นเท่านั้น วันนี้หมวยขออนุญาตคอนเฟิร์มไปที่ญี่ปุ่น ชนะอย่างแน่นอนมากกว่า สอง ลูก คอนเฟิร์มค่ะสำหรับคู่ที่สองค่ะ ที่หมวยนำมาฝากนะคะ เป็นคู่ระหว่างนะคะ สเปนค่ะ จะเปิดบ้านพบกับเซอร์เบีย ซึ่งจะเตะกันในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกคืนนี้ค่ะ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นค่ะ เป็นสเปนเอาชนะไปได้หนึ่งครั้ง แล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้ง นัดล่าสุดเสมอกันไปที่ ศูนย์ศูนย์ ค่ะสำหรับสเปนนะคะ ใน ห้า นัดล่าสุดชนะไป สี่ เสมอไป หนึ่ง ส่วนทางเซอร์เบียเองนะคะ ชนะเพียงแค่หนึ่งแพ้ไป หนึ่ง เสมอไปถึง สาม ค่ะ สำหรับกระแสวันนี้ค่ะเปิดบ้านมานะคะบังคับสเปนต้องชนะสองลูกเป็นอย่างน้อยนะคะจากสถิติค่ะสเปนไม่แพ้ให้กับใครในบ้านมาแปดนัดล่าสุดและสามนัดล่าสุดในบ้านชนะมาทั้งหมดค่ะในสามนัดล่าสุดค่ะแม้วันนี้นะคะสเปนอาจจะไม่ได้ฟอร์มร้อนแรงเท่าสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่สเปนในบ้านค่อนข้างโหดค่ะกระทิงตัวนี้นะคะไม่แพ้ในบ้านอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเซอร์เบียที่ฟอร์มไม่ค่อยคงที่นะคะออกมาเยือนสเปนในนัดนี้แม้นัดที่แล้วนะคะสเปนออกไปเยือนจบจะ ศูนย์ศูนย์ นะคะวันนี้ในบ้านของสเปนเองนะคะสเปนจะต้องกำชัยได้อย่างแน่นอนหมวย confirm ว่าสองลูกสามารถหวังผลได้จากสเปน confirm ค่ะสำหรับคู่ที่สามค่ะคู่สุดท้ายที่หมวยนำมาฝากนะคะเป็นคู่นะคะระหว่างสกอตแลนด์นะคะจะเปิดบ้านพบกับโปรตุเกสซึ่งจะเตะกันในคืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับสกอตแลนด์กับโปรตุเกสเองนะคะเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะเป็นทางสกอตแลนด์เอาชนะไปได้สองครั้งค่ะแล้วก็เป็นทางโปรตุเกสเองเอาชนะไปได้ถึงห้าครั้งคู่นี้ยังไม่เคยจบเสมอเลยค่ะ สำหรับห้านัดล่าสุดนะคะก็เป็นทางโปรตุเกสนะคะเอาชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็เป็นทางสกอตแลนด์เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งในบ้านของตัวเองค่ะ สำหรับสภาพทีมของทั้งสองทีมนั้นนะคะสกอตแลนด์นะคะในห้านัดล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยค่ะแพ้ไปสี่เสมอไปหนึ่งซึ่งสี่นัดล่าสุดแพ้รวดค่ะ สำหรับทางโปรตุเกสเองนะคะในห้านัดล่าสุดชนะไปสี่แพ้ไปหนึ่งในสามนัดล่าสุดชนะมาทั้งหมดเหมือนกันค่ะ กระแสวันนี้ค่ะบังคับโปรตุเกสทีมเยือนนะคะต้องชนะค่ะอย่างน้อยหนึ่งลูกเท่านั้นค่ะจากสถิตินะคะสกอตแลนด์นะคะไม่ชนะในสามนัดล่าสุดที่เล่นกับโปรตุเกสเลยและนะคะโปรตุเกสนะคะในนัดที่แล้วเปิดบ้าน เอาชนะมาได้ถึง สองหนึ่ง วันนี้นะคะออกมาเยือนหนึ่งลูกที่จะชนะไม่ใช่ปัญหาค่ะสำหรับของโปรตุเกสค่ะเนื่องจากในนัดก่อนโปรตุเกสออกไปเยือนเช่นเดียวกันนะคะออกไปเยือนโปแลนด์นะคะที่แข็งแกร่งในบ้านยังเอาชนะมาได้ถึง สามหนึ่ง วันนี้เพียงแค่หนึ่งลูกสำหรับโปรตุเกสหมวย confirm ว่าโปรตุเกสเก็บชัยได้อย่างแน่นอนค่ะ confirm ค่ะ สำหรับสามตัวน่าเชียร์ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หมวยนำมาฝากพี่ๆวันนี้นะคะคู่แรกค่ะญี่ปุ่นนะคะเปิดบ้านพบกับออสเตรเลียหมวยขอเลือกเชียร์ไปที่ญี่ปุ่นทั้งใจ confirm ค่ะ สำหรับคู่ที่สองค่ะเป็นคู่ระหว่างสเปนนะคะจะเปิดบ้านพบกับเซอร์เบียค่ะวันนี้นะคะสเปนในบ้านสองลูกไม่ใช่เรื่องยากค่ะสเปนชนะแน่นอนสองลูก confirm ค่ะ สำหรับคู่ที่สามคู่สุดท้ายนะคะเป็นสกอตแลนด์นะคะจะเปิดบ้านพบกับโปรตุเกสสำหรับหนึ่งลูกของโปรตุเกสวันนี้กำชัยในการออกมาเยือนอย่างแน่นอน confirm ค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะฝากกดหัวใจกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe หมวยด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้สนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นนะคะก่อนอื่นนะคะอย่าเพิ่งปิดไปไหนนะคะเนื่องจากนะคะหมวยนะคะก็มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะอยากจะเปิดบ้านให้กับพี่ๆได้รับชมนะคะบ้านครอบครัวมาดามหมวยนะคะหมวยมี list สูงแรก สี่สิบห้า นาทีทำกำไรให้กับพี่ๆอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆสามารถทักมาได้ค่ะที่ แอท เอ็น เอ็น เก้าสาม นะคะยังไม่หมดนะคะสำหรับ list สูงแรกหมวยมีให้ทุกวันวันละสองรอบสำหรับหนึ่งตัวเน้นน่าเชียร์นะคะที่จะจบในสามระบบก็คือหน้าบอลนะคะ Under Over สำหรับครึ่งแรกและครึ่งหลังค่ะหมวยมีแนวทางดีๆให้กับพี่ๆในหมู่บ้านอีกนะคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะสามารถเข้ามาเป็นเพื่อนกับหมวยได้นะคะโดยที่แอดไลน์มาได้นะคะที่ แอท เอ็น เอ็น เก้าสาม ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วมาเป็นเพื่อนกันหมวยรอพี่ๆอยู่ในหมู่บ้านค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ